ครับก็วันนี้ก็พบกับการรีวิวรถ camper van อีกคันหนึ่งนะครับ จากผลงานของ SlowDrive นะฮะ คันนี้เป็น Isuzu Buddy ครับ ก็เป็น Buddy คันที่ห้าแล้วที่ผมทำไปนะฮะ คันนี้คอนเซปต์ของลูกค้าคือไม่มีคอนเซปต์เลย มาถึงก็บอกว่าแล้วแต่ช่าง เอาให้เต็มที่ คิดซะว่าเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งของช่างเล่นเลย เอาให้เต็มที่นะครับ เจอลูกค้าอย่างนี้ผมชอบนะฮะเขาไม่ค่อยจุกจิกไม่เรื่องมากดี แล้วก็เป็นคนง่ายๆ นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันด้วยว่าเราใช้ไม้อะไรบ้าง เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามว่าเราใช้ไม้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ดูกันนะครับว่า ตรงไหนเป็นอะไรบ้าง อย่างตรงนี้นะครับลิ้นชักเนี่ย เราใช้ไม้สน นะครับ เพราะว่ามันโชว์ผิว แล้วก็ไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะ นะฮะก็เป็นไม้สนไปนะครับ ส่วนพื้น ก็เป็นไม้อัดนะครับ ปูด้วยกระเบื้องยาง ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของ อันนี้สามารถเก็บของยาวๆ พวกเสาไฟชีตเสาทาร์ปอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนเคาน์เตอร์ชุดนี้นะครับ ผมเปิดไฟก่อน ส่วนเคาน์เตอร์นี้ข้างในก็จะเป็นไม้อัดนะครับ ใช้ไม้อัด เพราะว่าเราไม่ต้องโชว์ผิวแต่เน้นความแข็งแรง นะฮะแล้วก็มา ประกบด้วย ไม้ที่เราเหลือจากการทำฝ้าเพดาน ไม้ตัวนี้เป็นไม้เทียมครับ ไม้เทียมน้ำหนักเบาลายสวยดูแลง่าย นะครับ แล้วก็อย่าง ไม้เตียงอย่างนี้ครับ พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องโชว์ผิว นะฮะเราก็ใช้ไม้อัด ส่วนตรงนี้ เราจะต้องมีการเลื่อนเก็บบ่อยๆนะครับ เราก็จะหุ้มผ้าไป นะฮะเพื่อว่า เสี้ยนมันจะไม่เกี่ยวกับตัวตัวเบาะ แล้วก็จะปรับเป็นที่นอนอ่าปรับเป็นที่นั่งได้ เดี๋ยวเรามาปรับให้ดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าครับ ส่วนชุดเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เก็บของมีอ่างล้างหน้า ตรงนี้เราก็จะใช้ไม้อัดปิดผิวด้วยลามิเนต นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นงานใหม่ที่ลองดูนะครับ งานลามิเนตก็สวยดีครับ แล้วก็ประดับอะไรเก๋ๆเข้าไปหน่อยมันจะได้ไม่เรียบมาก ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักดึงออกมา ตรงนี้ก็ลิ้นชัก สังเกตว่าผมจะไม่ได้ใส่รางเลยนะฮะเพราะว่าถ้าใส่รางไปแล้วเนี่ยเวลาขับไปมันมีโอกาสที่มันจะเลื่อนออกมา ตรงนี้เป็น ชุดอ่างล้างหน้าครับ สวิตช์ควบคุมตรงนี้นะครับ น้ำไหลแรง เป็นน้ำยี่สิบลิตรฮะ แล้วก็ส่วนตรงห้องหัวเก๋งคนขับนะครับ มันยังมีที่ว่างอยู่ ผมกั้นไม้อย่างเงี้ยไว้มันก็ข้างบนก็ยังมีช่องเก็บของได้ นะฮะเราก็ติดฉนวนกันความร้อนส่วนอันนี้เราก็บังตาไว้ เก็บของเก็บผ้านงผ้านวมได้ครับตรงนี้ แล้วก็มีชุดระบบไฟนะครับ ตรงนี้ภายในมีแบตลิเธียมไว้อยู่นะ ก็ใช้ไฟตรงนี้ได้ง่ายๆครับไม่ต้องไปเดินลากสายอะไรให้วุ่นวาย ส่วนช่องตรงนี้ ผมก็ดีไซน์เว้นเอาไว้ให้มันมีช่องว่างสำหรับเก็บโต๊ะเราจะใช้เป็นโต๊ะ โต๊ะสำเร็จอย่างนี้ฮะ จะนั่งกินกันตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของ ตรงนี้เก็บได้อีกเยอะนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับเป็นที่นั่งกันนะฮะ นะครับแล้วก็นั่งได้เป็นที่นั่ง จะเลื่อนโต๊ะมาไว้ตรงนี้ก็ได้ ครับ แล้วก็คันนี้เราก็จะเน้นแบบ เราไม่ต้องการให้มันเรียบเกินไปที่เป็นสีไม้โทนเดียวนะฮะ เราก็จะตัดสีฟ้าบ้าง ตัดสีไม้เข้ม เพราะว่าผมคิดว่าถ้ามันเป็นไม้โทนเดียวกันหมดมันจะ มันจะจืดไปมันจะรู้สึกเหมือนเป็น มันเป็นห้องซาวน่าอะไรอย่างนั้นนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ด้านนี้ก็มี ที่เก็บหนังสือ ปรับเป็นเก้าอี้เป็นแบบเก้าอี้สองแถวอย่างเงี้ยเราก็จะนั่งคุยนั่งหันหน้ากันได้ นะตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์วางเครื่องดื่มอันนี้ก็เป็นชั้นเก็บของนะครับ ผมดีไซน์มาเว้าตรงนี้เพื่อ จะเป็นที่เก็บแก้วไวน์นะฮะ แต่พอดีมีแค่ใบเดียว นะ เก็บได้เยอะนะฮะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเก็บของที่เก็บของเยอะมากนะฮะคันนี้ แต่ก็จะเน้นงานโชว์เราไม่ได้ปิดเป็นฝาตู้ก็จะโชว์ไปเลย หาพวกอุปกรณ์แต่งที่มันเก๋ๆมาวางหน่อยนะฮะมันจะมันจะสวย ครับ วันนี้ก็ก็ครบนะฮะวันนี้ถือเอ่อ เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องเพิ่มเติมแล้วนะฮะที่เหลือก็รอลูกค้ามารับอย่างเดียว แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมมีสุภาษิตดีๆมาฝากเพื่อนๆนะฮะ มาที่ว่าเร็ว ยังต้องแพ้ลาเพราะว่าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ